สวัสดีครับ ผม Max FORD นะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ FORD นะครับประจำเพจ Max FORD นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของตัว แอร์นะครับซึ่งไม่ค่อยมีใครรีวิวให้ลูกค้าดูแล้วกันเนาะว่าแอร์ของรถ fordranger เนี่ยเขาทำงานกันยังไงนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดู ถ้าเป็นหน้าจอแบบเนี้ย จะมีเฉพาะ fordranger Wildtrak Ford Raptor Everest นะครับทุกรุ่นนะครับ ที่เป็นหน้าจอแบบนี้ ตัวนี้ทำงานยังไงนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันที่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมปิดพัดลมลงหน่อยนึง อ่ะ โอเค เราเห็นคำว่าแอร์อิสระตรงนี้ใช่ไหมครับ คือแผงควบคุมแอร์เนี่ย ตรงนี้มันก็ใช้ได้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเอาตรงเลยว่า ปิดทิ้งไปเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ชินนะครับ ไม่ต้องใช้นะครับ ไปใช้ตัวนี้แทนนะครับผม เปิดปิดแอร์เราสามารถเปิดตรงนี้ได้ ถ้าเอเวอเรสต์จะมีเพิ่มมาคือข้างล่างให้เป็นแบบว่า มีแอร์แถวหลังสามารถเปิดจากคนขับได้นะครับ ทีนี้เนี่ยวิธีการตั้งยังไงนะครับอ่ะลองดูนะฮะ เห็นไหมผมกดไป 20.5 20.0 ฝั่งซ้ายเนี่ยก็เปลี่ยนด้วย แต่ทีนี้ผมจะแยกอิสระยังไงนะครับ ผมแยกอิสระออกไปนะครับ แล้วผมกดเห็นไหม ฝั่งนี้19นะครับ ฝั่งนี้อ่ะผมปรับผมเป็นคนขับนะ ผมปรับ25เห็นไหมครับแอร์เนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราจะกดกลับมาให้มันเท่ากันเหมือนเดิม เรากดคำว่าแอร์อิสระเหมือนเดิมนะครับ คือการทำงานที่เราลบปุ่มอุณหภูมิตรงเนี้ย มันก็คือเขาเรียกว่าอ่ะเดี๋ยวนะครับ มันก็คือน้ำยาแอร์แหละครับ ตรงเนี้ยก็คือน้ำยาแอร์ความเย็นของรถนะครับ ว่าจะให้มัน เย็นประมาณไหนนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรากดแอร์อิสระก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเรากดคำว่าอัตโนมัติข้างบนตุ้ม เห็นไหมครับ เสียงพัดลมจะดังขึ้นมาทันทีพัดลมจะทำงานเองนะครับ พัดลมจะเป็นการทำงานอัตโนมัติทีนี้ ถ้าผมกด2ตัวนี้เข้ามาคือแอร์เป่าหน้าผมกับตรงขาผม ถ้ามันยังไม่ขึ้นสีฟ้าคือมันยังไม่ทำงานนะครับ ไล่ฝ้าหน้าลูกค้ากดตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นของตัว เอเวอเรสต์นะครับเอเวอเรสต์ก็จะมีให้เลือกอีกนะครับ มีด้านหลังเพิ่มขึ้นมาให้ นะครับ อันนี้ผมกดเข้าไปเห็นไหม อันนี้คือจะต้องแยกเมนูไล่ฝ้ายังไงนะครับ Max คือกดทั้งคันเลยนะครับ ด้านตรงกลางคือด้านหน้านะครับอันนี้คือด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ระบบแอร์จะทำงานตัวนี้นะครับ หลายหลายท่านก็ยังงงอยู่ว่าแอร์เนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับ ปุ่ม AC เห็นไหมครับ เราจะเลือกที่ AC แบบไหน จะเป็น AC แบบ Max เย็นสุดมันก็จะทำงานแบบ auto ครับ ก็จะแรงขึ้นมาหน่อยอันนี้ผมกดออกก็จะทำงาน AC เหมือนเดิม ถ้าเรากดตัวนี้ออกนะครับแอร์จะไม่เย็นนะครับ ลูกค้าบางคนบอกแอร์มันไม่เย็นเพราะอะไรนะครับสำคัญนะครับ FORD มันมีฮีเตอร์ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าเลือกอัตโนมัติไว้เนี่ย สมมติขับไปแบบหนาวๆนะครับ แอร์มันจะปรับอุณหภูมิให้เองนะครับ จะปรับให้เองนะครับ ปรับให้เองเลยนะครับ ปรับอาจจะแบบเนี่ยลองดูนะอุณหภูมิสูงสุดได้เท่าไหร่ เห็นไหมก็ประมาณ 30 องศาแหละครับ ก็จะเป็นแอร์อุ่นแอร์ร้อนทันทีนะครับ บ้านเราก็จะมีไว้ใช้ตอนเราแบบ ไปแบบเชียงใหม่เชียงรายหน้าหนาวมีคงมีเขาอะนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะให้ลูกค้าดูการใช้งานว่าการทำงานของแอร์ของ FORD เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม นะฮะ ก็อยากให้ผมรีวิวเรื่องไหนก็ถามผมเข้ามาได้นะครับในเพจนะครับ inbox ก็มาถามได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้เนาะสำหรับการรีวิวเดี๋ยวคราวหน้าจะมารีวิวเรื่องอื่นอีกนะครับผมขอบคุณครับ